ติหน่อยคุณธีร์ก็วันนี้ on เป็นตอนแรกเนาะก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขน่าจะชอบกันนะครับผมยังไงก็เรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นยังมีมากมายเลยทุกคนได้คอยติดตามยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็ อี พี หนึ่งจบไปแล้วนะครับผมก็เฮ้ยตั้งเจ็ดวันเนาะก่อนที่จะมาถึง อี พี ต่อไปแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่า สิบ ตอนนี้น่าจะผ่านไปเร็วมากนะครับผมก็เอ่อขอให้ทุกคนมีความสุขที่ได้อยู่ช่วงนี้ด้วยกันนะครับผมก็เป็นช่วงมีสติในคุณที on air ก็ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือความพิเศษของงานในวันนี้นะคะ มีสติหน่อยคุณธี MeAndThee Premier Night นะคะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณปอนด์ภูวินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณคร
พี่เอผู้กำกับนะ
ครับสวัสดี
ับ
คะขอบคุณนักแสดงทุก
ครับ
ครับ
ท่านนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนด้วยนะคะ ที่มาร่วมชม อี พี หนึ่งไปพร้อมกันนะคะ เก่งมากๆปรบมือให้เต้งหน่อยจ้านะคะ ติดตามได้ค่ะ มีสติหน่อยคุณธีนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ดูออนไลน์นะคะ เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ บนแอป ไอ ซี อี นะคะ แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถนะคะอัปเดตนะคะ แฮชแท็กในทุกๆสัปดาห์กันได้ วันนี้นะคะเป็น MeAndTheeSeries อี พี หนึ่ง กันด้วยนะคะ ในสักครู่ค่ะจะมีการถ่ายภาพ Benefit นะคะ เดี๋ยวเราอยู่พร้อมๆกันก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ปอนด์ภูวินไปเตรียมตัวนะคะ ขอลาเวทีไว้เท่านี้นะคะ ยังไงขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครัับได้โปรดเถิดสวรรค์เออ
สวัสดีคร บ